อ้าวหายใจแรงๆ ทีเดียวหายใจแล้วอ้าปาก นะรู้สึกสบายขึ้นไหม อย่าทำตลอดนะมันจะเหมือนหมาหอบนะ นานๆทำจีเวลาใจเราขมวดขมวดนะเวลาใจเราตึงเครียดนะ อย่างเงี้ย นะ ถ้าดีหน่อยนะเงยหน้าด้วย อย่างเงี้ย หูตามจะเปิดขึ้นมาใจมันจะสว่างขึ้นมาได้ เวลาพวกนั่งสมาธิสังเกตดูเหอะเวลานั่งแล้วเคลิ้มเคลิ้มนะมันจะงุดงุดลงอย่างเงี้ยไหม เนี่ยถ้าอย่างนี้เราก็ลืมตาขึ้นมานะเงยหน้าซะหน่อย ปลุกความรู้สึกตัวขึ้นมานะปลุกสติปลุกความรู้สึกตัว ปลุกสมาธิให้ใจมันตื่น อย่าปล่อยให้ใจหลงให้ใจเคลิ้มไปนั่งสมาธิแล้วก็หลงเคลิ้มเคลิ้มไร้สาระที่สุดเลยนะต้องรู้สึกตัว ก่อนจะเทศก็มีคนมาถามเรื่องนั่งสมาธิ ว่านั่งไปแล้วมันหายไปหมดเลย ร่างกายก็หายจิตใจก็หายดีไม่ดีไม่ดีไม่มีสติ นะไอ้อย่างนั้นนั่งแล้วเป็นพรหมลูกฟัก เคยได้ยินไหมพรหมลูกฟัก รู้จักฟักไหม บางคนอ้างรู้จักพรหมลูกฟักแต่ฟักเป็นไงไม่รู้จัก รู้จักแต่แฟง งั้นต้องมีสติ กระทั่งเวลาจิตรวมลงไปนะร่างกายหายไปนะ ความคิดนึกอะไรหายไปหมดเลย จิตยังเป็นผู้รู้อยู่เลยไม่ขาดสตินะ เป็นผู้รู้เด่นดวงไม่ได้คิดนึกอะไรสว่างไสวรู้ตัวอยู่ข้างในนะแต่ร่างกายก็ไม่มีนะอะไรๆก็ไม่มี ถึงขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ว่านั่งไปแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็หมดความรู้สึกตัวถ้านั่งแล้วหมดความรู้สึกตัวนี้ใช้ไม่ได้เลยขาดสติ นะไม่ได้อะไรเลยไปนอนซะดีกว่า นั่งแล้วนิสัยเสีย งั้นไม่ทิ้งสตินะหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว ยืนเดินนั่งนอนรู้สึกตัวเคลื่อนไหวรู้สึกตัวหยุดนิ่งรู้สึกตัวรู้สึกสบายสบายอย่างนี้ไม่สบาย อย่างนี้รู้สึกอย่าง มันอึดอัดเกิน ตึงเครียดไปนี่อย่างนี้ไม่ปัญญาไม่เกิดหรอกใจมันจะตึงเครียด รู้สึกสบายสบายไป พอไหวไหม ไม่ยาก นะพอรู้สึกตัวได้แล้วก็แยกขันธ์ วันนี้หลวงพ่อพูดมันเบสิกมากเลยนะเพราะว่า มีคนใหม่ๆมาเยอะเหมือนกัน งั้นเลยสอนค่อนข้างเบสิกนิดหน่อย สอนว่าทำไงให้สติเกิดทำไงให้สมาธิที่ถูกต้องเกิด ก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตที่ไหลไปจิตที่หลงไป นะฝึกทุกวันทุกวัน ต่อไปจิตจำสภาวะที่ไหลได้แม่นพอไหลปุ๊บสติเกิดเองนี่ฝึกให้สติเกิด พอสติเกิดสติระลึกรู้จิตที่ไหลจิตที่ไหลก็จะดับ จิตที่รู้คือจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องก็จะเกิดขึ้น นี่พอจิตทรงสมาธิถูกต้องเกิดขึ้นแล้วอย่างพวกเราเนี่ยจะมีจิตผู้รู้นะในห้องเนี้ยจำนวนมากเลยมากเกินครึ่งนะที่จิตมันเป็นผู้รู้ได้แล้วล่ะ แต่ว่าพอมันจำได้ว่าจิตผู้รู้หน้าตาอย่างนี้นะจงใจทำขึ้นมาได้ ใครเคยจงใจรู้สึกขึ้นมาบ้าง ใจมันจะเป็นผู้รู้นะแต่รู้แข็งแข็ง รู้สึกไหมจะรู้แข็งแข็ง เนี่ยต้องเรื่องนี้นะ รู้สึกเท่มากเลยรู้ตัวได้ทั้งวันเลย จะยิ้มจะหัวเราะจะอะไรนะไอ้ตัวนี้มันนิ่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าภาวนานะ แล้วทุกตัวเคลื่อนไหวแต่เหลือใจนิ่งอยู่ตัวเดียวผิดนะ เอออีกกี่ปีกี่ชาติก็ไม่บรรลุธรรมหรอกเพราะมันเหลือตัวเที่ยงเอาไว้ตัวหนึ่ง มันต้องไม่เที่ยงทั้งหมดนะ ตัวรู้เองก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ไปปั๊มตัวรู้ขึ้นมานะ สร้างตัวรู้เทียม วิธีสร้างตัวรู้เทียมทำได้สองแบบ เวลาสอนอย่างหลวงพ่อเห็นไหมแจกแจงให้ฟังนะทำไมแจกแจงได้เยอะเพราะเคยทำผิดมาเยอะ ลองมามากมายนะอย่างนี้จะใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมลองมาตั้งเยอะแยะแล้วก็พบว่าไม่ได้สักอันหนึ่งนะแล้วอันไหนได้อันที่ไม่ได้ทำอะไรรู้อย่างที่มันเป็นนั่นแหละได้ แต่ว่ามันอดทำไม่ได้หรอก วิธีทำตัวรู้ปลอมนะอันหนึ่งดึงจิตขึ้นมาออกจากอารมณ์อันที่สองผลักอารมณ์ออกไปจากจิตมันก็แยกตัวรู้ขึ้นมาได้นะแต่ตัวรู้นี่จะแข็งทื่อๆนะโดยเฉพาะไอ้ประเภทแยกขึ้นมาแยกตัวรู้ขึ้นมานี่นะส่วนมากจะเอาตัวรู้ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เหมือนดาวเทียมมองลงมาข้างล่างเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวมันรู้สึกหมดเลยนะไปเต้นโขนอ่ะถ้าจะสวย เหมือนคนอื่นดูไปจีนะตัวนี้เต้นยกแยกยกแยกได้ นี่ตัวรู้จอมปลอม ตัวรู้จริงอยู่ในนี้แหละไม่ได้ไปอยู่ข้างนอกหรอกนะถ้าแยกกันอยู่คนละที่แสดงว่าตัวรู้ปลอม ตัวรู้จริงอยู่ตรงนี้เองไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกนะ รู้สึกไปรู้สึกไป ค่อยๆฝึกนะไม่ยาก งั้นค่อยๆฝึกไป ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง แล้วคอยรู้ทันเวลาจิตหลงไปคิด นะ หรือจิตมันหลงไปอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานก็ได้อย่างเรารู้ลมหายใจจิตไปอยู่ที่ลมหายใจเงี้ยก็เรียกว่าหลงเหมือนกัน นะถ้าเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนเคลื่อนไปคิดก็รู้เคลื่อนไปอยู่ที่ลมหายใจก็รู้เคลื่อนไปอยู่ที่มือเคลื่อนไปอยู่ที่เท้าเคลื่อนไปอยู่ที่ท้องคอยรู้ พอรู้แล้วต่อไปเนี่ยจิตจะตั้งขึ้นมาโดยไม่ได้เจตนานะ แล้วถ้ารู้บ่อยๆนะสติก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆพอไหลปุ๊บรู้ปั๊บไหลปุ๊บรู้ปั๊บตัวรู้ก็จะเด่นดวงขึ้นมานะได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิแล้วโอกาสที่จะเกิดปัญญาไม่ยากแล้วล่ะ นะเราก็แยกรูปนาม ใจเป็นคนดูแล้วนี่มีสมาธิแล้ว ก็เห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดู เห็นความสุขความทุกข์เกิดมาเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปใจเป็นคนดูนะเห็นกุศลอกุศลเกิดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปใจเป็นคนดูอย่างนี้แหละเดินปัญญา นะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงใจเป็นคนดูนะร่างกายไม่ใช่เราร่างกายมีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ค่อยๆรู้สึกไป